เนี่ยเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าคนสมัยเนี้ยเขานิยมฉีดหน้ามากกว่าแต่งรูปกันแล้วนะคะ ก็เท่าที่หมอสังเกตนะคะ ก็เดี๋ยวนี้นิยมฉีดหน้ากันมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคลินิกก็เยอะเนอะก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ราคาถูกลงนะคะ ที่เราฉีดหน้าเนี่ยก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ เวลาเราส่องกระจก เอ้ยเราสวยขึ้น มันก็ดีกว่าการที่เราไปแต่งรูปแบบบีบรูปให้หน้ามันเล็ก ให้หน้ามันเรียว V shape แต่ว่าเวลาคนคนที่มาเจอเราตัวจริงเนี่ยก็อ้าวเฮ้ยคนนี้มันไม่ตรงปกไงเราก็จะเสียความมั่นใจนะคะสำหรับหัตถการที่คนไข้นิยมมาฉีดกันนะคะ ก็จะเป็นหัตถการที่ทำให้หน้าเล็ก หน้าวีไม่ต้องตุ๊กรูปนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมโบท็อกซ์นะคะ บริเวณกรามเนาะแล้วก็อาจจะมีการฉีดตัว meso fat นะคะ เพื่อลดขนาดไขมันบริเวณแก้ม แล้วก็เป็นการยกกระชับนะคะ อาจจะเป็นเครื่อง Focus Ultrasound HIFU หรือว่า Ulthera ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาฉีดหน้า ไม่อยากตุ้งรูปแล้วก็แวะเข้ามาปรึกษาหมอที่ Mona Clinic ทุกสาขาได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านปัญหาก็แตกต่างกัน ที่นี่ก็มีคุณหมอที่คอยให้คำปรึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการให้คำปรึกษาด้วยค่ะ